พอดีจะกอสายเข้ารอกนะครับ เป็นสาย พี อี นะ แล้วทีเนี้ยสายเก่าเนี่ยเอามาจากรอกเดิมนะครับ แล้วทีเนี้ยผมม้วนเก็บไว้ มันก็จะเป็นสองท่อนใช่ไหมนี่ สองท่อนนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะ พอสายเป็นเส้นเล็กนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมจะใช้วิธีการต่อสายนะ ต่อสาย พี อี นะครับ มัดสองเส้นให้เป็นปมนะ แล้วก็ ม้วนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ ให้ปมมันอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างสองเส้นนะครับ แล้วก็พันไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เอาปมสอดเข้าตรงกลางนะครับ เข้ารูตรงกลาง แล้วก็ดึง เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ตัดออกมาให้มันเนียนกิ๊บเลยนะ นี่ครับ มันจะอย่างนี้เลย ไม่รู้กล้องจะสูงหรือเปล่านะครับ นี่ ถ้าจะให้เนียนจริงๆก็ลนไฟนิดนึงก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็พัน พันต่อนะครับ วิธีนี้จะแน่นหนามากนะครับ จะเหลืออีกม้วนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะทำเหมือนกันนะครับ เป็นสีเขียว เอาไว้หน้าสุดเลยนะครับ ก็ไม่อยากซื้อใหม่นะครับ ประหยัดตังค์ทีนี้ก็จะต่อกับสีเขียวนะครับ สีเขียวเป็น พี อี ใหม่นะ ผมจะต่อวิธีเดียวกันนะครับ ก็คือเอาสองเส้นมา มัดให้เป็นปม แล้วให้ตรงปมเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เราก็จับสองเส้นพันเลยนะครับ พันไปพันมาพันไปพันมาเรื่อยๆก็ประมาณ ห้าหกรอบก็น่าจะพอ พอละ แล้วก็เอาตรงปมที่เรามัดไว้เนี่ยสอดเข้าตรงกลางรูนะครับ แล้วก็ดึง ดึงสองฝั่งเลย เรียบร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ปมเล็กนิดเดียวเอง แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ความยาวนะครับ น่าจะประมาณสองร้อยเมตรได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อสายเมนใหม่นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แหละ ในที่เหลือๆเนี่ยครับ เหลือๆเนี่ยเราเอามาใช้ที่การต่อสายเอานะครับ แน่นหนา